ลูกค้ามีการ์ดหรือว่ามี gift voucher หรือบัตรกำนัลหรือในภาษาเยอรมันเรียกว่า Gutschein ถ้านัดไว้แล้วแล้วไม่มา แล้วก็จะมานัดใหม่อีกหนึ่งรอบเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการกับลูกค้ายังไง อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่มีคนถามปวกน้อยต่างแดนมาสำหรับร้านเรานะคะ ช้างเผือกไทย massage เนี่ยก็จะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกเหตุผลของลูกค้าเนี่ยที่เขาไม่มาเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลที่หนึ่งเขาอาจจะลืมเหตุผลง่ายๆเลยสองเขาอาจจะป่วยสามเขาอาจจะมีธุระอะไรที่มันสำคัญกว่าการนวด หรือสี่เขาแกล้งเออมันจะมีประมาณเท่านี้แหละ แต่ถ้าถามว่าเราไปทำอะไรเขาได้ไหมก็ไม่ได้ ทางร้านของเราเนี่ยถ้าเป็นครั้งที่หนึ่งเราจะโทรหาเลยว่าอ้าววันนี้เวลานี้ถึงเวลานัดแล้วไม่มา เรามีเบอร์โทรลูกค้าอยู่แล้ว เรามีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วตอนที่เขาทำการนัดหมายในครั้งแรกใช่ไหมเราก็จะโทรไปหาเลยว่าเออเนี่ยวันนี้เธอมีเธอมีนะเธอมีนัดนะ เวลานี้เธอจะมาไหมเพราะว่ามันเลยไปห้านาทีแล้ว ถ้าไม่มาก็คือไม่มา หรือถ้ามาก็เรานวดได้เท่าไหร่ก็คือต้องอธิบายให้เขาไปมันแล้วแต่สถานการณ์ซึ่งเราไม่สามารถตอบเป็นตรงๆไปเลยอะได้นึกออกใช่ไหมในกรณีที่เขาบอกว่าป่วยมันเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว คนป่วยก็คือป่วยอะหรือคนลืมอย่างเงี้ยลืมก็คือลืมลืมครั้งหนึ่งให้อภัยได้ แต่ครั้งสองครั้งสามไม่ได้แล้วนะจ๊ะในกรณีแบบนี้อยากจะบอกกับคอมเมนต์ที่ถามปวกน้อยเข้ามาเนาะเราจะบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าของร้านเนี่ยต้องรับผิดชอบแบบนี้ต้องมีวิธีการคุยต้องมีวิธีการแก้ปัญหาใดๆ เราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าร้านเราเนี่ยก็เคยเจอในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้มีบัตรหรอกแต่ชอบโทรมากวนโทรมานัดแล้วก็ไม่มา ในครั้งแรกโทรมานัดอ่ะมานัดแล้วก็โทรมายกเลิกพอถึงวันอะยกเลิกครั้งที่สองก็นัดอีกถึงวันก็ยกเลิกอีกครั้งที่สามปวกน้อยก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันค่ะปวกน้อยก็จะแบบเออรอมึงว่างก่อนแล้วก็ค่อยสุ่มโทรมาถ้าภายในวันนั้นมีว่างก็มานวดแต่ไม่มีก็ไม่ต้องมาแล้วก็ถ้าจะมาทำแบบนี้บ่อยๆมันสองครั้งสามครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่โอเคเพราะว่าเรามีลูกค้าคนอื่นที่อยากจะมานวดกับเราอีกประมาณนี้เราก็จะใช้คำพูดแบบนี้ไปเลยเพื่อตัดไปเลยความปัญหามันจะได้ไม่มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับตัวเราเองเราคิดว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าเหมือนเมื่อก่อนที่แบบโอ๊ยเอาใจลูกค้าหรือแบบเออลูกค้าคือพระเจ้าไม่เสมอไปค่ะตอนนี้ลูกค้าก็คือลูกค้าลูกค้างี่เง่าก็ไม่เอาลูกค้าถามว่าเราอยากได้ไหมเราทำงานบริการเราอยากได้ลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าเราก็ต้องจ่ายค่านู่นนี่นั่นแต่ในกรณีที่มันมีปัญหาเยอะๆอย่างที่เราเคยพูดไปในทุกๆคลิปวิดีโอเลยว่าเหมือนปลาตัวหนึ่งอะถ้ามันตุยแล้วมันเน่าอะมันก็จะเหม็นไปทั้งทั้งเข่งอะทั้งรังอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตัดทิ้งไปสักหนึ่ง แล้วเหลือตัวดีๆไว้อย่างเงี้ยเราเราก็สบายทำงานสบายด้วยสบายทั้งตัวสบายทั้งใจ วิธีการพูดของแต่ละคนแต่ละเจ้าของร้านแต่ละ เคสมันไม่เหมือนกันอะเอออย่างที่บอกแหละว่า ตัวปกน้อยเป็นคนที่ตรงมากๆแล้วก็เราคิดว่าเออเราเปิดร้านขึ้นมาเนี่ย เรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายคนเดียวลูกค้าไม่ได้มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายช่วยเราแล้วถ้าเราไปตามใจลูกค้าที่งี่เง่ามากๆเราก็จะเจอแต่ปัญหาไม่จบไม่สิ้นต้องถามเขาด้วยว่าเอ่อเหตุผลอะไรที่เขาไม่มาตามนัดในครั้งแรกถ้าเขามีเหตุผลที่พอฟังได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยทำใจอย่างเดียวจ้ะเนาะเพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกนะเราอะเปิดร้านมาไม่นานแล้วก็เราบริหารงานด้วยตัวเองมาตลอดซึ่ง เราจะเจอลูกค้าทุกเคสเนี่ยเราจะจะรู้หมดเลยว่าลูกค้าประมาณไหนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือ ลูกค้าถ้าเดินเข้ามาในร้านเราแล้วเราจะต้อง control ให้ได้อย่าให้เขามาเหนือกว่าเราเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ได้มาจ่ายค่าเช่าให้เราเขาไม่ได้มารับผิดชอบอะไรให้เราร้านเราเปิดของเรามาเราตั้งใจทำของเรามาเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องตัดสินใจคนที่จะต้องควบคุมร้านหรือควบคุมทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือเราไม่ใช่คนอื่น